สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะรอพี่น้องจบไปแล้วผ่านไปแล้วสำหรับ เอ บี Story อี พี ที่สี่โอ้ยม่วนหลายครบรถพี่น้องเอ้ยเสียดายแทนเด้ปูบ่ได้เข้ากลุ่มปิดนี่โอ้ผาดคักผาดคักผาดแห้งเด้อสิบอกให้แต่ว่าล่าสุดเอ่อเมื่อคืนที่ผ่านมาบอสบอยกับซอยแอดก็มีงานอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเอออำเภอโพนทองอำเภอโพนทองเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศผู้ใดบ่ได้เบิ่ง เอ บี Story ก็มาเบิ่งเทิงห้านเทิงเวทีหมอลำใจเกินร้อยนี่ละปลอบใจปลอบใจ
เสียงอ่อนฝากผมมาแฟนแฟนจ๋า ผมขอขอบคุณมาลัยพวงนั้นหอมกรุ่นที่ท่านการุณยื่นส่งให้ผม กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดมของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนาดยิ้มทั้งน้ำตาด้วยความตื้นใจรางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแต่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้นยังรักคิดถึงทุกคนผมสิริชัยขอขอบคุณแฟนแฟน เพิ่นช่วยคิดถึงเอาไว้บ่ปล่อยเพิ่นช่วยคิดถึงเอาไว้บ่ปล่อยจะคอยเป็นผู้หลอกทางเอาผู้เชื่อยังมาเปียผักฟังไม่เอาเอาถึงเลยไปหาส่งมาเป็นเพื่อนเดินลงตัวบอลสุขมันมันถึงมันมันปากอายจะมาเป่าสุยามอยู่ตั้งน้ำในเลยลงไปขอตำแหน่งภารกิจไม่เคยช่วยด้วยบุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มบ้านจนจากบ้านเมืองนกไร้คอนได้สัญจรสู่วงการสารคามบ้านเกิดที่เจริญแสนทรมานทุกทีที่แฟนสงสารที่อยู่วงการสมความตั้งใจไปหลายปีวงการนี้ไม่มีพักผ่อนเพราะอยากเป็นอยากดังที่เคยหวังครั้งก่อนมาโชคอย่างนี้ที่แฟนเมตตาหากตัวดังของฟ้าผมสัญญาจะไม่ลื สกุล บัดเล่งให้นี้ใจแต่ทองบัดเล่งให้นี้ใจแต่ทองสิ่งที่หักพี่น้องก็ลังกองอยู่มือยังคือโนบ่ได้ให้ลงคุณถือเป็นบุญของผมไม่ซอยสู้เอาไว้เพื่อนกันได้ที่ไหนไปทุกตอนผมก็นั่งคือของไม่จำใจบ่ลืมคิดว่าสิ่งที่บอกในก็บัดหลังที่มีชีวิตที่บ่ลืมสักคุณทาง สิบ่ ลืม โอ้ พระคุณ ทาน แดนเซอร์เสียงดังๆได้ไหมครับ เสียงจากสาวลาว
ขอบคุณเอจีค่ะ พวงมาลัยสวยๆขอบคุณทีมงาน เอ บี กทมชลบุรี ระยองร้อยเอ็ดด้วยนะคะ ดีใจที่รับจดหมายเขียนจากอายและฟังไทยถึงสาวฝากมาด้วยความห่างยาวเพื่อถวายถึงใจสาวลาวที่หอดกระเจ้าละผู้บ่าวฟังไทย การวานกับพาคนน้องอายพาเดินส้มสาวลาวอินใจจากเมื่อหลังที่หอดเขาอายได้ฟังที่หอดเขาไทยยังได้ใจอายลืมสาวลาว หนุ่มบอยบอยที่ใจลอยที่ทอดผู้มาเบิ่งลำโพงพระทองพระทองงามอยากเชื่อหัวใจผู้มาอยากเชื่อหัวใจผู้มาพวกกันสาวลาว แทนสาว อายก็มีใจสองพวกเมียดอกมาสาวลาวก็อาให้ถึงกับพวกเรื่องที่มาหัวใจกันแค่ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองบ่มีความหมายสิกันใจสอง เอา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเห็นมาเนาะ ลงคอยบอยใจลอยที่ทอดผู้บ่าวคนละหัว พระทองไหลลงนางามอยากเชื่อหัวใจผู้บ่าวอยากเชื่อหัวใจผู้บ่าวบอกกันสาวลาว สาวไทย อยากอายก็มีใจสองพวกนี้ดอกมาสาวลาวก็อาให้ถึงละพงเลยสิมาหัวใจกันแสดงละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองบ่มีความหมาย ใจสอง
และนี่คือภาพบรรยากาศความสนุกอุ้ยพี่น้องร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดถึงโพนทองก็ให้การต้อนรับบอสบอยกับซอแอนแบบหนาแน่นหนาแน่นแบบ ที่พี่น้องแฟนคลับได้เห็นบรรยากาศและสนุกสนานเต็มที่เต็มที่สำหรับหมอลำใจเกินร้อยใกล้แล้วใกล้สิปิดวงแล้วพี่น้องโอ้บ่แม่นใกล้สิปิดฤดูกาลนะครับใกล้สิปิดฤดูกาลแล้ววันที่ยี่สิบหกนี่อีกบ่กี่การกี่งานสำหรับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยกับซอแอนแอนอรดี ก็ฝากแฟนคลับเด้อวันที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อปิด ฤดูกาล พากันไปหลายๆอยู่บ้านโนนสะแบงอืมไปเบิ่งไปให้กำลังใจว่าปิดฤดูกาลปีนี้สิเป็นแบบใดจังใดแล้วก็รอติดตามว่าปีหน้าสำหรับหมอลำใจเกินร้อยสิเอาอีหยังขึ้นมาโชว์สิปรับปรุงแบบใดจังใดสิ่งที่หนึ่งที่เห็นที่ชัดเจนที่บอสบอยปรับปรุงแล้วก็มักนำนั่นก็คือเรื่องเวที เอานักดนตรีไปไว้ทางข้างปีหน้าก็ให้เฮ็ดแบบนี้คือเก่าเด้อบอสบอยมันจังได้เห็นโชว์ออกมาเต็มๆนี่ย่างออกมาทางหลังใส่ลายใส่ลายออกมาจากหลังเวทีนะจากจอ แอล อี ดี มาบ่ได้บังนักดนตรีบ่มีนักดนตรีอยู่ทางข้างบ่ได้เสียอรรถรสของงานโชว์เออมักแบบนี้ล่ะข่อยมักแบบนี้ล่ะเอออาจารย์นักดนตรีไปได้ทางข้าง ก็บ่แม่นว่าบ่เห็นอาจารย์นักดนตรีเด้ก็เห็นผู้นั่งอยู่นี่ก็เหลียวเห็นคือเก่าล่ะผู้ใดว่าโอ๊ยบ่อยากบ่เห็นนักดนตรีโอ้ยเห็นโพดพี่น้องเออไปนั่งหน้าฮ้านไปเบิ่งหน้าฮ้านที่เป็นหยังจังสิบ่เห็นเฮาไปชมนี่เฮาไปฟังไปโชว์ จุดใจสำคัญนั่นก็คือการโชว์บนเวทีดังนั้น นักดนตรีไปไว้ทางข้าง บ่ได้ส่งผลกระทบหยังนะครับน้อยอยู่หรอว่าผู้ที่สิไปเบิ่งหมอลำสิไปเบิ่งนักดนตรีนี่ก็ถือว่าน้อยเพราะว่า <laughs> ส่วนมากไปเบิ่งศิลปินโฟกัส ถึงเวทีนะครับเอาปีหน้าฟ้าไม่สู้ๆว่ากันไหมพี่น้องใกล้สิปิดวงแล้ว